BULLETBLACK นำเสนอ จุดเชือกแล้วก็ยิงปืนคาบศิลาในตำนาน คลิปนี้ผมขอหนึ่งยอดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ปืนคาบศิลาเป็นปืนประวัติศาสตร์ที่มีมาตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ 15 เป็นหนึ่งในอาวุธปืนพกพารุ่นแรกๆ และมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาอาวุธปืนสมัยใหม่ ปืนคาบศิลาเป็นปืนพกประเภทหนึ่งที่ใช้ไม้ขีดไฟในการจุดดินปืน ซึ่งจะขับหัวกระสุนออกจากลำกล้องเป็นการปรับปรุงที่สำคัญจากอาวุธปืนรุ่นก่อนๆที่ยุ่งยากเล็งยาก และไม่น่าแม่นยำ ปืนคาบศิลาถูกใช้อย่างแพร่หลายในศตวรรษที่ 16 และ 17 โดยเฉพาะในยุโรปและเอเชีย โดยในไทยนั้นเราจะรู้จักดีเนื่องจากรัชกาลที่ 5 ทรงใช้ และเป็นอาวุธที่ใช้กันทั่วไป ในหมู่ทหารโจรสลัดและกะลาสีเรือมันยังถูกใช้ในการล่าสัตว์และป้องกันตัวอีกด้วยปืนคาบศิลาค่อยๆถูกแทนที่ด้วยอาวุธปืนที่ใหม่กว่าและทันสมัยกว่าเช่นปืนพกฟลินล็อกและปืนพกลูกโม่ในศตวรรษที่ 18 และ 19 ในวิดีโอนี้ BULLETBLACK จะพาสำรวจประวัติการออกแบบและการใช้ปืนคาบศิลา ประวัติปืนคาบศิลา ปืนคาบศิลาได้รับการพัฒนาขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่ 15 และเป็นหนึ่งในอาวุธปืนพกพารุ่นแรกๆ ปืนคาบศิลามีการปรับปรุงที่สำคัญเหนืออาวุธปืนรุ่นก่อนๆ เช่นปืนใหญ่มือ ซึ่งยากต่อการเล็งและไม่น่าแม่นยำ ปืนคาบศิลามีขนาดเล็กว่าและพกพาสะดวกกว่า และใช้ไม้ขีดเพื่อจุดดินปืน ซึ่งทำให้ปืนมีความแม่นยำมากขึ้น ปืนคาบศิลาถูกใช้อย่างแพร่หลายในศตวรรษที่ 16 และ 17 โดยเฉพาะในยุโรปและเอเชีย เป็นอาวุธที่ใช้กันทั่วไปในหมู่ทหารโจรสลัดและกะลาสีเรือ ปืนคาบศิลาถูกใช้ในการต่อสู้และความขัดแย้งหลายครั้งรวมถึงสงครามกลางเมืองในอังกฤษสงคราม 30 ปีและการจลาจลของชาวดัตช์ การออกแบบปืนคาบศิล ปืนคาบศิลาเป็นปืนนัดเดียวที่ใช้ไม้ขีดไฟในการจุดดินปืน ซึ่งขับกระสุนออกจากลำกล้อง กระบอกที่มักทำจากเหล็กหรือเหล็กลากล่าลำกล้องติดอยู่กับพานท้ายไม้ ซึ่งให้ความมั่นคงและรองรับผู้ยิง กลไกปืนคาบศิลาตั้งอยู่ที่ด้านหลังของลำกล้องประกอบด้วยคันโยกคดเคี้ยวที่ถือชิ้นส่วนของลำกอล้องที่เผาไม่ช้า ซึ่งถูกจุดจากข้างหน้าหรือ เรียกว่าด็อก เมื่อเหนี่ยวไกจะพุ่งไปและถูกลดระดับลงบนรังเพลิงดินปืนขนาดเล็ก ซึ่งจุดชนวนดินปืนในลำกล้องและขับเคลื่อนกระสุนออกจากลำกล้อง ปืนคาบศิลามักบรรจุด้วยผงสีดำ ซึ่งถูกทะเลงในลำกล้องตามด้วยกระสุนกระสุนมักจะทำจากตะกั่วและมีรูปร่างเหมือนลูกบอลหรือทรงกระบอกกระสุนถูกกระแทกลงลำกล้อง โดยใช้กระทุ้งซึ่งเก็บไว้ใต้ลำกล้อง ปืนคาบศิลาไม่ใช่อาวุธที่แม่นยำมากนัก และมีระยะยิงที่สั้นลำกล้องที่เผาไหม้ช้าทำให้ยากต่อการเล็ง เนื่องจากมีควันจำนวนมาก และบดบังการมองเห็นของผู้ยิงปืนคาบศิลายังบรรจุกระสุนได้ช้าเนื่องจากต้องเปลี่ยนไม้ขีดหลังการยิงแต่ละครั้ง การใช้ปืนคาบศิลา ปืนคาบศิลาเป็นอาวุธที่ใช้กันทั่วไป ในหมู่ทหารโจรสลัดและกะลาสี ในศตวรรษที่ 16 และ 17 มันยังถูกใช้ในการล่าสัตว์และป้องกันตัวอีกด้วย ปืนคาบศิลาเป็นอาวุธที่ทรงพลังแต่ก็ไม่แม่นยำมากนัก และมีระยะยิงที่สั้น โดยปกติจะใช้ในการต่อสู้ระยะประชิดเช่นในการรบแบบเรือต่อเรือหรือระหว่างการปิดล้อม ปืนคาบศิลาค่อยๆถูกแทนที่ด้วยอาวุธปืนที่ใหม่กว่าและทันสมัยกว่าเช่นปืนพกฟลินล็อก และปืนพกลูกโม่ในศตวรรษที่ 18 และ 19 อาวุธปืนเหล่านี้แม่นยำได้มากกว่าแม่นยำกว่า และบรรจุและยิงได้ง่ายกว่าอย่างไรก็ตามปืนคาบศิลามีบทบาทสำคัญในการพัฒนาอาวุธปืนสมัยใหม่ และยังคงมีมูลค่าโดยนักสะสม และนักประวัติศาสตร์ในปัจจุบัน สรุปได้ว่า ปืนคาบศิลาเป็นหนึ่งในอาวุธปืนพกพารุ่นแรกๆ และมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาอาวุธปืนสมัยใหม่ เป็นอาวุธที่ใช้กันทั่วไปในหมู่ทหารโจรสลัดและกะลาสีในศตวรรษที่ 16 และ 17 และใช้ในการต่อสู้ และความขัดแย้งหลายครั้งปืนคาบศิลาเป็นอาวุธที่ทรงพลังแต่ก็ไม่แม่นยำมากนัก และมีระยะยิงที่สั้นมันถูกแทนที่ด้วยอาวุธปืนที่ใหม่กว่าและก้าวหน้ากว่าอย่างค่อยเป็นค่อยไป เช่นปืนพกฟลินล็อกและปืนลูกโม่ในศตวรรษที่ 18 และ 19 อย่างไรก็ตามปืนคาบศิลายังคงเป็นที่ชื่นชมของนักสะสม และนักประวัติศาสตร์ในปัจจุบัน และมันยังคงเป็นส่วนสำคัญ และเป็นตำนานประวัติศาสตร์ของอาวุธปืน โดยในไทยนั้นปืนคาบศิลามีชื่อเสียงจากภาพยนตร์ต่างๆ อย่าลืมกดติดตามคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ อยากให้ทำคลิปอะไรบอกได้ครับ